วันนี้เป็นวันที่ดีนะ ก็ Hi Good morning ครับ วันนี้ชื่อว่า Chakrit Keaw ครับ เนี่ย ก็เป็นอะไรที่ดีครับ สำหรับ สำหรับฉันนะ วันนี้ก็นับว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะ ฉันได้มาชมธรรมชาติอะไรดี อ่าความรักครั้งเก่าของฉันก็ จบลงไปหลายครั้ง หลายคนเหมือนกันแหละ ที่กิ๊กกันก็เขาก็ bye bye หนีไปมีแฟนแล้วก็ goodbye กลายแป๊บหนึ่งสิ ตอนนี้เป็นซีนแบบเศร้านะจะเอาโรแมนติกทำไมล่ะ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ฉันรู้สึก sad นิดนึงเศร้าหน่อยนึงแบบ ทุกคนก็น่าจะรู้นะ แต่ ฉันไม่รู้ฉันเป็นอะไรฉันไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ฉันจะชอบแบบ ไปชอบ หรือไปกิ๊กกับคนที่เขามีแฟนแล้วอ่ะ สอบ แต่สำหรับฉันนะ ฉันก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ ธรรมดาเหมือนกันนะ เพราะว่า เพราะว่า ฉันมองว่าความรักเป็นสิ่งสวยงามนะ ถึงแม้ว่านายจะชอบคนที่มีแฟนแล้วก็เถอะ แต่ประเด็นคือ นายมารู้ทีหลังไง ว่าเขามีแฟนแล้ว นายเข้าใจไหมพอนายมารู้ทีหลังอ่ะก็นึกว่านายไม่ผิดไง นายก็ยังยินดีอยู่ที่เห็นเขามีความสุขใช่ไหม ฉันน่ะเกิดมาเพื่อมอบความรักให้เลดี้ทุกคนที่หน้าตาดี ฉันเกิดมาเพื่อให้ความรักและฉันเกิดมาเพื่อผิดหวัง พูดแล้วมันเศร้าใจนะ เศร้าใจเหลือเกิน อากาศก็ร้อนนะ ชอบเหลือเกินโรแมนติกเนี่ย ใบไม้ร่วงซะหน่อย มันชื่นใจ มันเจ็บปวดนะ มันรู้สึกเจ็บปวดเหลือเกิน ที่ฉันอะ ดูแล้วมันก็รู้สึก เจ็บปวดนะ ปวดไปทั้งตัว ปวดไปทั้งใจ ปวดไปทั้งตัว ปวดไปทั้งใจ มันเจ็บปวดเหลือเกิน ที่ฉัน จะต้องมา อกหักอะไรแบบนี้ พูดแล้วมันก็เจ็บปวดนะ เจ็บปวดกับชีวิต เจ็บปวดกับความเศร้า เจ็บปวดเหลือเกิน ความรักก็เหมือนแท็กซี่แหละ มามาไปไป ฉันมันก็แค่ สำหรับฉัน ฉันมันก็แค่ของตายสำหรับสาวๆ สาวๆเขา คงไม่อยากได้ฉัน ฉันก็อยากได้ความสัมพันธ์ ฉันอยากได้นะ ความสัมพันธ์ที่แบบ ไม่ชัดเจน แค่ได้กินกัน แล้วก็เหมือนกับฝรั่งนะ ชอบกัน เจอกันในผับ แล้วก็ไปฟันกัน แล้วก็ชอบใหม่ ฉันอยากอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ถ้าฉันทำอย่างนั้นอ่ะ พวกนายรู้ไหม ฉันคงมีลูกเป็นลูกสักห้าร้อยคนแล้วอ่ะ มันน่าเศร้านะ ผู้ชายอ่ะ มีน้อยกว่าผู้หญิงนะ ในประเทศไทย แต่ว่าผู้หญิงที่สวยๆอ่ะ เขาก็ เสร็จพวกผู้ชายที่หน้าตาไม่ค่อยดีอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาหาผัวไม่หล่อกันนะ แล้วฉันจะเหลืออะไรอ่ะ จะเหลืออะไรให้ฉัน ผู้หญิงทุกคนก็มีสิทธิ์เลือกนะ แต่เราอ่ะกระแสนิยมเกินไปหรือเปล่า คิดตามฉันนะ คิดตามฉันดีๆนะ อ่ะ เดี๋ยวนั้น คิดตามฉันดีๆนะ สาวๆ ถ้าพวกเธออะ ถ้าพวกเธอเป็นผู้หญิงที่รวยอยู่แล้วอ่ะ ฉันไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ผู้หญิงที่รวยอยู่แล้วอ่ะ ก็จะอยากได้ผู้ชายที่รวย เหมือนกับ เหมือนกับ อ่ะ เอาให้เสร็จแล้วอ่ะ ฉันไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ผู้หญิงที่รวยอยู่แล้วอ่ะ ก็จะอยากได้ผู้ชายที่รวย รวยขึ้นอีก หรือรวยระดับเดียวกัน เพราะว่า มันเหมือนกับ หน้าตาขี้เหร่ไม่เป็นไร คุยกันได้พอ โอ้ย ตบตบ เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันนะอยากมันเหมือนกับอยากได้อยากให้ผู้ชาย take care อะไรซื้ออะไรให้ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะเขาหาผัวเป็นคนไม่รวยนะ เวลาที่ผัวอยากได้อะไรอยากได้รถผัวก็ไปขอ เข้าใจปะขออายุก็เป็นเพื่อนเพื่อนมหาลัยเดียวกันแหละเขาก็ขอกันขอผู้หญิง ผู้ชายก็จะเอาใจขับรถพาไปหาหมอดูแลขับรถไปส่งลูกอาบน้ำให้ทารกมีลูกหลายคนนะลูกเป็นทารกนะ เข้าใจปะแล้วผู้หญิงก็จะโพสต์เฟซว่าผู้ชายคนนี้ซื้อกระเป๋าให้นะทั้งทั้งที่กูอ่ะเป็นคนให้เงินมันแล้วมันก็เอาเงินที่กูให้อ่ะไปซื้อของให้กูเข้าใจปะ มันก็เป็นอะไรที่แบบ คือ คือฉันจะพูดไงดีอ่ะ คือฉันมองว่าถ้าเราไม่ได้ทำตามกระแสนิยมนะหรือคือไม่ได้ตามกระแสแหละ มันก็จะเป็นอะไรที่เขาจะมองว่าเราแตกแยกนะ แต่ฉันมองว่า แตกแยกอ่ะก็ดีเหมือนกันนะ ทำไมต้นไม้เป็นสีเขียว และทำไมลำต้นถึงเป็นสีน้ำตาล เนี่ยคือความแตกต่างถึงเราแตกต่าง จากสังคมถึงสังคมจะมองว่าฉันบ้าที่ฉัน ฉันชอบผู้หญิงสวยๆเท่านั้น ถึงฉันจะมองว่า ฉัน ไม่รู้อ่ะ ไม่ว่าฉันจะชอบผู้หญิงทั้งสวยทั้งเก่งนะ หาเงินเก่งนะไม่ได้เรียนเก่งนะเรียนเก่ง สามจุดแปด ไม่ได้ไม่ได้การันตีว่าคุณจะหาเงินเก่งนะ ผมมองว่าผู้หญิงที่สวยขาวหาเงินได้ ถึงเขาจะขี้เกียจไม่กินข้าวไม่เลี้ยงลูกฉันทำแทนได้ จริงๆนะฉันทำแทนได้จริงๆนะ แต่สังคมเขาไม่ได้คิดกันเหมือนกันเขาก็ กระแสนิยมอ่ะ กระแสนิยมเป็นอะไรที่ทำให้เราแบบชอบอะไรที่ นะ พูดแล้วเศร้านะ บ๊ายบาย